สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันสรยาอยู่กรุงค่ะ ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ช่วงเย็นวานนี้ได้เปิดงานมหกรรมรวมพลคนพอเพียงจังหวัดนครสวรรค์ที่จัดขึ้นบริเวณหน้าป้ายอุทยานสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาและสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและขยายผลตามแนวพระราชดำรินครสวรรค์ในความพอเพียงกิจกรรมมหกรรมประชาสัมพันธ์หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบริเวณหน้าป้ายอุทยานสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจังหวัดนครสวรรค์ได้ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับมุ่งเน้นให้ประชาชนพึ่งตนเองส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมตามความถนัดสร้างรายได้สร้างงานและช่วยให้เกิดการกระจายรายได้อย่างทั่วถึงโดยได้มีการนำผลงานของหมู่บ้านที่ผ่านการพัฒนาเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดทั้ง สิบห้า หมู่บ้านจาก สิบห้า อำเภอมาจัดแสดงให้เห็นถึงการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นเพื่อให้ประเทศพัฒนาสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โดยที่กิจกรรมครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งโดยกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาและกิจกรรมภายในงานก็จะมีการแสดงผลงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงการจำหน่ายสินค้าโอท็อปเด่นของจังหวัดจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะในการร่วมกันอุดหนุนสินค้าจากชุมชนได้ตามวันและเวลาดังกล่าวค่ะ และจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้จัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนครสวรรค์ณ วัดสายลำโพงเหนือตำบลสายลำโพงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์โดยจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการเข้าถึงของประชาชนเป็นการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในงานบริการแก้ปัญหาความเดือดร้อนและเอื้อประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ และนอกจากนั้นสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการสลากการกุศล เป็นเงินจำนวน สามหมื่น บาท นำมาจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้แก่เด็กเยาวชน คนไร้ที่พึ่ง คนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ตกงาน และผู้ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนในครั้งนี้ ทั้งนี้ภายในโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ยังได้มีหน่วยงานต่างๆ ได้นำบริการไปจัดตั้งให้แก่ประชาชน อาทิ การให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาด้านอาชีพ การบริการด้านสาธารณสุข การจัดหางาน การจำหน่ายสินค้าราคาถูกและสินค้าชุมชน โดยมีประชาชนมาร่วมรับบริการเป็นจำนวนมาก และนอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการยังได้ร่วมกันมอบทุนการศึกษา จากกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียน และมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชน ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค และจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ยังได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุม ห้าศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ โดยในที่ประชุมได้มีการนำเสนอสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากข้อมูลการแถลงข่าวของสบคเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการทำความเข้าใจและเตรียมพร้อมรับมือในสถานการณ์ดังกล่าว และติดตามผลการดำเนินงาน ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลาย การบังคับใช้บางมาตรการ ในการป้องกันระงับยับยั้งโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระยะที่ หก โดยในที่ประชุมได้มีการพิจารณาร่างคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ เรื่องคณะทำงานตรวจรับรองมาตรฐานสถานกักกันโรคแห่งรัฐจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งจะได้มีการแต่งตั้งและออกตรวจประเมินสถานกักกันโรคของรัฐ Local Quarantine ของจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป และนอกจากนั้นในที่ประชุมยังมีมติเรื่องของการจัดกิจกรรมงานวิ่ง หนึ่งหนองสองเขาครั้งที่สาม ให้ชะลอไว้ก่อน และรอให้มีคำสั่งจากสบคให้ชัดเจนโดยให้ผู้จัดกิจกรรมได้นำเสนอมาตรการป้องกันแบบ New Normal มาตรการในการจัดการวิ่งนำเสนอในที่ประชุมครั้งต่อไป และทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ยังได้เน้นย้ำให้นายอำเภอทุกอำเภอให้มีการดำเนินการตรวจประเมินสถานบริการอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครสวรรค์ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด
ภาพตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับ ในส่วนที่ข้อที่สองเนี่ยเป็นสาระในเรื่องก็มีอยู่สามข้อย่อยได้แก่การถ่ายทำรายการโทรทัศน์นะครับ ที่เปิดให้มีผู้เข้าไปให้สามารถเปิดได้นะครับ อันที่สามก็คือ
และวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้เปิดกิจกรรมรถโชว์สร้างการรับรู้ไทยไมซ์คอนเน็กสัญจรครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์ค่ะ นายอรรถพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรถโชว์สร้างการรับรู้ไทยไมซ์คอนเน็กสัญจรครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์โดยมีดรอภิชัยสมบูรณ์ประกรณ์ผู้แทนสำนักส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการภาคเหนือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนและผู้มีเกียรติจากหลายองค์กรเข้าร่วมการประชุมณโรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดนครสวรรค์ โดยสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือสสปน ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนอุตสาหกรรมไมซ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมไมซ์ไทย สสปน จึงได้ดำเนินโครงการไทยไมซ์คอนเน็ก e-Marketplace โครงการจัดเก็บข้อมูลอุตสาหกรรมไมซ์ผ่านระบบการจัดเก็บข้อมูลแบบบูรณาการภูมิภาคหรือไทยไมซ์คอนเน็กเพื่อสร้างการพัฒนาระบบและรวบรวมข้อมูลครบทุกมิติของอุตสาหกรรมไมซ์ให้สมบูรณ์ที่สุดและใหญ่ที่สุดบนแพลตฟอร์ม e-Marketplace ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมทางการตลาดในปัจจุบันโดยได้ทำการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไมซ์ไทยให้สามารถปรับตัวเข้ากับตลาดแพลตฟอร์มใหม่ได้อย่างทันท่วงทีตามการเปลี่ยนแปลงของโลก และสำหรับกิจกรรมรถโชว์สร้างการรับรู้ไทยไมซ์คอนเน็กสัญจรครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์ที่สัญจรมาที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ห้าของภาคเหนือเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการเพื่อส่งเสริมการจัดเก็บข้อมูลและกระตุ้นการเข้าร่วมโครงการไทยไมซ์คอนเน็กโดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการแนะนำระบบให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมในกิจกรรมและการใช้ระบบการอบรมให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานระบบและนอกจากนี้ยังมีบริการให้คำปรึกษาการขอสนับสนุนเงินอุดหนุนโครงการประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่าและร่วมสนุกกิจกรรมครบแค่คลิกต่อติดชาวไมซ์ด้วยเช่นกัน
ปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆนะครับ ด้วยโครงการภายใน โดยจะเป็นตัวช่วยในการสร้างโอก ในการตลาดขยายตลาดเพิ่ม
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าไปกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
สมที่ดีในสอง plus อร่อยจริง
พอพนักงานบอกว่าได้รถปุ๊บชั่วโมงนั้นคือแบบดีใจแบบจนพูดไม่ออกเลยอะไรก็ได้รถคันนี้มาก็ว่าจะเอาไปขายเครื่องดื่ม ดื่มสัมผัสแล้วก็เปิดฝาเจอรหัสใต้ฝาแล้วก็กดส่งอาจจะได้เป็นผู้โชคดีแบบผมก็ได้ครับ
ค่ะโสมพัดยังรอแจกอยู่นะคะโสมพัดแจกจริงรวยจริงนะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลทองอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลนะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ยังไงก็อย่าลืมดื่มเครื่องดื่มโสมพัดแล้วก็ส่งรหัสใต้ฝามาร่วมลุ้นนะคะ
กลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้ค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้จัดโครงการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมและป้องกันปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบของบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ที่ห้องประชุมบึงราชนกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและป้องกันปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและป้องกันปราบปรามการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามมาตรฐาน คุณธรรมจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เช่นขอบเขตการใช้ดุลยพินิจ การป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน และกฎหมายป้องกันการปราบปรามการทุจริตตลอดจนเพื่อให้ข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างได้พัฒนาตนเองจนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ดุลยพินิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายและสอดคล้องกับหลักคุณธรรมและเพื่อให้การบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบไปด้วยข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานจ้างกว่า สองร้อย คนและได้รับความอนุเคราะห์จากนายวิทูลวชิรโชติพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพิษณุโลกได้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้
จะลดในเรื่อง พี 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 ให้กับพวกเรา เป็นประโยชน์ในองค์กรของพวกเรา อยากจะกราบเรียนว่านะครับโครงการ
และนอกจากนั้นนะคะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็ยังได้ร่วมแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของตำบลท่าหมื่นรามตำบลหนองพระของอำเภอวังทองนะคะหลังจากที่ขณะนี้นาข้าวหลายหมื่นไร่กำลังได้รับความเดือดร้อนค่ะ ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับนายบุญเหลือบารมี นายอำเภอวังทอง นายภาคภูมิทวีสิน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เขตอำเภอวังทอง ผู้นำท้องถิ่นตำบลท่าหมื่นราม และหนองพระ ได้ลงพื้นที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำ เพื่อใช้ทำนาข้าวให้แก่กลุ่มเกษตรกร บริเวณพื้นที่หมู่แปดบ้านดงแตง ตำบลท่าหมื่นราม เขตเชื่อมต่อกับตำบลหนองพระ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมีเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งสองตำบล จำนวนนับหมื่นไร่ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้ง เพื่อสูบน้ำให้เกษตรกร โดยได้รับการสนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิง จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพระ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรทั้งสองตำบล ซึ่งมีพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบจำนวนนับหมื่นไร่ โดยมีกลุ่มเกษตรกรของทั้งสองตำบลกว่า หนึ่งร้อย คน มาร่วมรับฟังคำชี้แจง และแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าว โดยในเบื้องต้นว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ได้ชี้แจงแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเกษตรกร โดยให้มีการแบ่งปันน้ำและบริหารจัดการน้ำให้เสมอภาคกับเกษตรกรทุกราย พร้อมเน้นย้ำให้ทุกคนมีความสามัคคี เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาครั้งนี้ให้ลุล่วง จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณฝายน้ำล้นบ้านท่าหมื่นราม ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่ใช้กักเก็บก่อนปล่อยไปให้เกษตรกร รวมถึงเส้นทางน้ำในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมทั้งได้แนะนำให้องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ทำเรื่องเสนอแผนการแก้ไขปัญหามายังองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในระยะยาวให้กับเกษตรกรต่อไป
อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ ให้ท่านผู้ใหญ่นะครับให้ท่านกำนันช่วยกันดูในเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำเนี่ย ตรงหัวน้ำเนี่ยที่ได้รับ ได้รับน้ำแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องแบ่งปลายน้ำเพราะฉะนั้นจะต้องมีจัดจัดเวรอย่างที่บอกนะครับอาจจะกี่ชั่วโมงหรือว่าอะไรต่างๆแบ่งกันไปนะมันต้องแบ่งต้องแบ่งเป็นทอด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 พอแล้วต้องพอนะครับไม่ใช่พอคุณก็สูบไปเรื่อย เพราะฉะนั้น ในกรณีเช่นนี้นะครับจะต้องช่วยกันกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านอบตท่านนายกต้องช่วยกันดูรวมทั้งพี่น้องพวกเราด้วย
อ่าโอเคโอเคครับ ครับครับผม เพราะว่าตั้งตรงนู้นมันมันก็จะมี ลอกวัชพืช
ฝากงานพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเนาะ ช่วยกันไปดูที่ฝ่ายผมด้วย ถ้ามันพังมากไปก็ต้องขอ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของลูกค้าธกสอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ ได้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมพิจิตราโรงแรมเมฟลาเวอร์พิษณุโลก นางปิยนาถสิริเจริญพันธ์ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ในฐานะนายทะเบียนสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ประจำท้องที่เทศบาลนครพิษณุโลก เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของลูกค้าธกส อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมในครั้งนี้ เป็นการรายงานกิจการของสมาคมให้สมาชิกได้รับทราบผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา รายงานจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นลดลง รายงานสถานะการเงินการคลัง รวมถึงการพิจารณาอนุมัติบัญชีรายได้ รายจ่าย บัญชีงบดุล การแต่งตั้งคณะกรรมการที่ครบวาระ หรือการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับต่างๆในการดำเนินงานต่อไป และตอนนี้สมพัสเขามีแคมเปญดีๆนะคะ กับสมพัสแจกแรงรวยแรงสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ต้องฟังทางนี้สมพัสเขามีข่าวดีมาบอกค่ะ เพียงแค่ดื่มโสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลุ้นเป็นเจ้าของกิจการ และลุ้นทองในแคมเปญโสมพลัสแจกแรงรวยแรง ลุ้นเป็นเจ้าของกิจการกับรางวัลรถโสมพลัสสร้างอาชีพมูลค่ากว่า หกแสนเก้าหมื่น บาท โดยจะแจกทุกเดือนนะคะ รวม สาม คัน และยังได้ลุ้นสร้อยคอทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เส้น รวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า สองล้านเก้าแสน บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีของรางวัลด้วย ออกรถป้ายแดงพร้อมเปิดกิจการกันได้ฟรีๆ สมพัฒน์เขาแจกหนักแจกแรงจริงๆค่ะ ส่วนวิธีการลุ้นก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมแอดไลน์โสมพัฒน์พิมพ์โสมพัฒน์เป็นภาษาไทย แล้วก็ลงทะเบียนเพียงครั้งแรก จากนั้นก็ส่งรหัสสิบหลักใต้ฝาโสมพัฒน์นะคะ ส่งมาได้ไม่จำกัดจำนวน และก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของกิจการและลุ้นทองกันได้เริ่มลุ้นรวยได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ในทุกวันที่ สิบห้า ของเดือน รีบดื่มสมพัฒน์และรีบส่งรหัสใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะว่าผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ
สมที่ดีในสม plus อะไร
พอพนักงานบอกว่าได้รถปุ๊บชั่วโมงนั้นคือแบบดีใจแบบจนพูดไม่ออกเลยอะไรก็ได้รถคันนี้มาก็ว่าจะเอาไปขายเครื่องดื่มดื่มสัมผัสแล้วก็เปิดฝาเจอรหัสใต้ฝาแล้วก็กดส่งอาจจะได้เป็นผู้โชคดีแบบผมก็ได้ครับ
ค่ะโสมพัดยังรอแจกอยู่นะคะโสมพัดแจกจริงรวยจริงนะคะ แล้วก็ยังมีรางวัลทองอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัลนะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ยังไงก็อย่าลืมดื่มเครื่องดื่มโสมพัดแล้วก็ส่งรหัสใต้ฝามาร่วมลุ้นนะคะ
ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อเสื้อที่หอมสดชื่นตลอดวัน ลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลกย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวี และทาง Facebook นะคะ ผ่านทางเพจ เค ซี ที วี นครสวรรค์ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมกับทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ